กินหินนะ กินใหม่เด้อ
ไป
ไอ้นี่เหรอ ไอ้ทะโล้เหรอ
โลอ่ะ เอา โล เอา อ่ะ เอาจริงละ เอา
นู่นล่ะ ไอ้ม่อนล่ะ ไปอ่ะ ไอ้ม่อนเด้อ
ไป อ่ะ ไป อ่ะ
<laughs>
<laughs>
มันกินไหม แฟนแรกแฟนน่ะ แฟนมัน แฟนมันเนี่ย
ไป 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 อ่ะ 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 นี่ค่ะ อ่ะ เอ๊ะ
เอาได้กินได้
เมื่อกี้ แล้วอ่ะ แล้ว แล้วอ่ะ
โลมันก็คันมัดนั่นแหละมัน
เค้กถั่ว เอาไหม
โยนอันเนอะ โยนตะกร้อให้มันวิ่ง มันนั่นไหม
ใครหรอ
เออ นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ม่อนน่ะ
ไม่ ไม่ เจ๊ ขาทางนี้เจ๊ เป๊ะ เป๊ะ ข้าก็ เย้ เอาไว้
เนี่ย
เอามาอ่ะ
อ่ะ มันกินไหม
เดี๋ยวมัน อ่ะ
มันว่าได้ช็อกโกแลตนะ มันว่าได้ช็อกโกแลต
ไว้ อ่ะ เลย อ่ะ ไว้ อะไรก็ว่า
นี่มา มากินมัน เฮ้ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อใหญ่ อ่ะ กิน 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 อ่ะ กิน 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 ต้องมาหยอก ต้องมาหยอก
อ่ะ มึงอะ อาปาก
พอแล้ว อย่าบังคับมัน
เป็นเขียวไง ขี้ดื้อ
เอาตาย
ตาย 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 ฮัลโหล เดี๋ยวเธอลูก
เก่ง เก่ง เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล เดี๋ยวลูก อย่ากัดน้องแม่
อย่าดุน้อง จริงจริง เขาเล่นกันเฉยๆ ก็เอาเรื่องไอ้ห่า
หยอกกันเฉยลูก หยอกกันเฉย
เอาทำน้องทำไมเรา ที่ทำมันเจ็บมันกา
พ่อเอาไง
มันเวียนหัวแล้ว ตายแล้ว
ถูกแกล้งด้วย ถูกแกล้งแล้ว
โอเค มันตายแล้ว พอแล้ว
แตก
โอเค พอแล้ว
เฮ้ย เนี่ย ตายไง
ฮัลโหล
แล้วโห ไม่ หัวยิ้มไง ยิ้มไง ยิ้มไง
ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนแล้ว
เอา
อย่ายุ่งกับ
พ่อ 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 ดิ
ยิ้มก่อน
ยิ้มไง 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 เอ๊ะ ยิ้มไง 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 แล้ว
ล็อกไว้เลย
แล้วมันงาให้จะส่งดูดิ นี่เป็นไง
ยิ้มหล่อๆ หน่อย
ฮัลโหล มันจะ
เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
นี่ไง
อย่ายุ่งกับมัน มันจะกัดเอา
ลูก
มีเก่งตัวนี้
เก่ง เก่ง
มัน มาบ่ายเขายี่
อย่ายุ่งกับมันเพียงพอแล้ว
เอามาดีก่อน มาดีก่อน เอาดีก่อน แล้วเดี๋ยวพ่อจะปิดคลิปแล้วเหรอ
ดีมันจะไม่เป็นหรอก
มอน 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 นี่ลูกไป
ต้นฮาโลมันหวัดดีเป็น
มา
ฮัลโหล มา
แล้ว แล้ว แล้ว
แล้ว
ขอมันเลย
ขอ มาขอ ขอ มา ขอ ขอเลย เออ มา เอา
ขอไง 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 ขอ ขอ
เออ โอเค โอเค แค่นี้แหละ
ขอไง